อย่างเหตุการณ์นี้ฮะคุณผู้ชมฮะฝนตกถนนลื่น ปรากฏว่ารถบรรทุกใหญ่อยู่คันหนึ่งก็ขับมาบนถนนด้วยความเร็วพอสมควร พยายามจะขับแซงรถบรรทุก6ล้ออีกคันหนึ่งแต่มันแซงไม่พ้นครับคุณผู้ชมฮะเสียหลักไปเกี่ยวกัน แล้วก็ไปชนเสาไฟขาดแบบนี้เลยทีเดียว คือคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้จะไปโทษฟ้าโทษฝนอย่างเดียวไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีที่มาอีกอย่างหนึ่งด้วยฮะเดี๋ยวไปดูฮะไปเจออะไรนี่โอ้โหเป็นบ้องเลยทีเดียวฮะ
กัญชาเหรอ
นี่บ้องกัญชา
นึกว่าขลุ่ย
โอ้
ไม่ใช่ข้าวหลามไม่ใช่คุยด้วย
เออ
นี่ครับไปเจอในรถคันนี้ครับ
เออ ค่ะ
ที่บอกว่าคือนายกิติภูมิอาจมนตรีอายุ 24 ครับคนขับรถบรรทุกใหญ่คันนี้ครับนะฮะก็ไปเจอไอ้เหมือนบ้องกัญชาฮะแล้วก็เจอเหมือนไฟแช็กอ่ะคือปืนไฟแช็กอะนะ
อ๋อนี่เป็นไฟแช็ก
ปืนไฟแช็กไม่ใช่ปืนอะไรทั้งสิ้นฮะ
อ่า
ค่ะ
ผู้ชมฮะก็อยู่ในกระเป๋านะครับของคนขับด้วยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนถนนบางพลีตำรุขาเข้าจังหวัดสมุทรปราการช่วงวันเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาแล้วดูฮะฝนตกลงมาอย่างหนักเหมือนกันนะฮะ คือส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าฝนตกถนนลื่นมันก็เป็นสาเหตุแต่อีกสาเหตุหนึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันเกี่ยวกับไอ้บ้องบ้องเมื่อกี้นี่แหละฮะเพราะว่าเราไปพูดคุยกับคนขับรถบรรทุกคันใหญ่ที่ว่านี้ฮะ นายกิติภูมิเนี่ย ที่เป็นเจ้าของบ้องกัญชาที่ว่านี้ด้วยฮะ
อืม
คือคุยแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
ทำไมล่ะ
เหมือนยังเมาอยู่เลยดูฮะหน้าเยิ้มๆเลย
เออ
สงสัยเพิ่งจะโอ้โหสูบกัญชามาฮะเนี่ย
สูบแล้วขับงี้เหรอ
โอ้น่าจะเป็นแบบนั้นครับคือจับใจความได้ประมาณแบบนี้ว่าตัวเขาเองเนี่ยขับรถมาจากย่านบางปูจะเอาของไปส่งที่ย่านบางปลา
ไป ดัมโบ้
นะพอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่เลนขวาพยายามจะเร่งเครื่องแซงรถ6ล้อที่อยู่เลนกลางแต่ฝนตกถนนลื่นหลังจากนั้น
เอ็นทีพี่
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันรถเขาเนี่ยก็ไปชนเสาไฟขาดไปเลยครับคือเจ้าตัวยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นคนขับรถชนนะคือก็พยายามจะยืนยันแบบนั้นแต่คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่เจ้าตัวนี่แหละที่เหมือนกับว่าขับแล้วแซงแต่มันไม่พ้น
ค่ะ
นั่นน่ะสิแต่มันอยู่
ขับคันไหนมาคันใหญ่เหรอ
ดัมโบ้
จะโบ้ด้วยนะคันนอกใช่ไหม
นี่คันนี้
อ๋อคันเล็กนี่แล้วคันนู้นเข้ามายังไงอ่ะ
ส่ง JNT พี่
ไม่ชนใช่ไหม
ไม่ชนไม่ชน
แล้วคันใหญ่อยู่
ผมรับประกันเลยว่าผมไม่ได้ชนเขา
พี่มองว่าคันใหญ่มันอยู่ตำแหน่งนี้ได้ไงไอ้คันใหญ่
นั่นน่ะสิ
คันใหญ่อยู่ตำแหน่งนี้
นั่นน่ะสิแต่มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงผม
เราเลื่อนมาโดนเสาไฟเหรอ
ไม่ผมขับเลนขวามาถ้าผมชนมันอ่ะ รถมันต้องไปทางนู้นใช่ปะล่ะแต่มันมาทางนี้ได้ไง
ก็เราไปหมุนฟาดเขาไง
ใช่ไหมฟาดใช่ไหม
ตำรวจบอกว่าคุยไปคุยมามันคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เออ
เดี๋ยวรอให้หายเมากัญชาก่อนแล้วค่อยเรียกมาคุยกันอีกทีนึงดีกว่านะฮะส่วนพี่คนนี้ครับเป็นคนขับรถบรรทุก6ล้อคู่กรณีครับชื่อว่าพี่อัครเดชเกิดวิบูลย์เขาก็เล่าบอกว่าหลังจากลงสินค้าย่านบางปูเสร็จเนี่ยเขากำลังจะขับกลับบ้านย่านบางบอนพอมาถึงจุดตรงนี้เขาขับอยู่เลนกลางครับส่วนรถบรรทุกคันใหญ่หรือว่ารถบรรทุกจัมโบ้เนี่ยอยู่เลนขวาสุด ก็พยายามจะเร่งเครื่องแซงมาที่เลนกลางที่เขาอยู่ฮะแต่ตอนนั้นถนนมันลื่นด้วยก็เลยทำให้รถบรรทุกจัมโบ้เนี่ยเสียหลักแล้วก็หมุนมาชนรถของพี่เขาฮะ ตอนหลังเนี่ยนะฮะคือเหมือนกับว่าต่างคนต่างเหมือนไปเกี่ยวกันนะแล้วรถเนี่ยมันหมุนกันไปคนละทิศคนละทางกันเลยทีเดียวครับอย่างเนี้ยคุณผู้ชมก่อนที่รถบรรทุกจัมโบ้เนี่ยจะไปพุ่งชนเสาไฟข้างทางจนหักไปเลยเหมือนกันครับนี่โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรมากมายนะคุณผู้ชมฮะดูสิฮะต่างคนต่างไปส่งของคันหนึ่งจะไปส่งของอีกคันหนึ่งเนี่ยไปส่งของเสร็จกำลังจะกลับบ้าน
ค่ะ อืม
ดูสิฮะก็ต้องมาเสียเวลาแบบนี้แทนจะได้รีบกลับบ้านไปนอนกันเนาะ